สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ พอดีแฟนผมไปด้วย เขาก็เลยได้มาอีกกล่องหนึ่ง ก็เลยได้เป็นคนละกล่อง เป็น กล่องแดง แล้วก็เป็นกล่องสีขาวที่เป็นคุก กล่องที่เป็นคุกก็ เราก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้หลังกล่องเป็นอะไร ช่วงแรกๆที่ทีดีพวกนี้ออกนี่คือแบบ คนแห่ซื้อเพื่อเอาหลังกล่อง เพราะมันมีทั้ง trigger foil ทั้ง อะไรหลายอย่าง ก็อันนี้ก็จะแถมคู่มือวิธีการเล่นและสนาม มาให้ในกล่องเหมือนเดิม ส่วนนี้ก็เป็นซีลมือหนึ่ง ก็ยังไม่ได้แกะก็มาแกะกันเลย โอเค แกะซีลออก แล้วก็มาดูหลังกล่องกันเลยชุบ ชุบ หลังกล่องได้ ชุบ ได้เป็นตัวเกรด2เมื่อก่อนตอนเขาหากันก็ได้ใช้อยู่บ้าง แต่ตอนนี้ก็เด็กคุกก็มีตัวเลือกเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ก็เป็นทางเลือกของเด็กคุก ต่อไปมาดูที่ตัวเด็กกันดีกว่า ตัวเด็กก็จะเป็นเด็กเซราฟ ไว้ก็เป็นหน้าแวนตัวนี้แหละ ตอนช่วงแรกที่เป็น TD ไฟก็คือ 3 ได้จนเด็กเอาก็มี ก็เป็น TD ยุคแรกที่แบบ ตีกันมันมาก 3 ได้จนเด็กเอาไปข้างหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวเกรด2เอามือคู่แข่ง1ใบเข้าคุกตอน โดนเกรด3ไหลทับ ตอนลงแวนขอโทษ ตอนลงแวน เอามือคู่แข่ง1ใบเข้าคุก แล้วก็เกรด1ลงสนามหาคุก ขึ้นมือ แล้วก็เกรด0ตัวเริ่ม แล้วก็พูดถึงคุกก็ เขาให้ออเดอร์คุกออกมา2ใบ ก็เป็น TD เริ่มต้นคุกที่ต้องมีคุก ถ้าไม่มีคุกมันก็ เล่นไม่ได้ เพราะเด็กมันเล่นกับคุก ส่วนการ์ดอื่นๆก็เป็นการ์ดที่ ไม่ค่อยได้ใช้ในเด็กคุกเท่าไหร่ ก็เป็นเกรด3ตัว ตีฮิตจับเข้าคุก เกรด2เมื่อลงจับเข้าคุก เกรด2ธรรมดา3ใบ แล้วก็ตัวบวกชิว4ใบ แล้วก็ PG เป็น PG ที่จะได้เล่นอีกทีก็ตอน deck อาคิเต้กับ deck อุกกาบาต deck ไม่ใช่ deck อุกกาบาตสิ deck ค้างคาวมา ก็คือจะได้เล่นอีกทีหนึ่ง ก็คือเป็นออเดอร์ที่เป็น PG ที่ได้ใช้ กันอยู่อีกรอบหนึ่ง ตอนค้างคาวมา ก็อันนี้ก็จะเป็นการ์ด ใน deck ที่เขาให้มา ต่อไปเราก็มาดู trigger กันดีกว่า trigger ก็จะมี Over K คีธรรมดา4ใบ draw ธรรมดา4ใบ front ธรรมดา3ใบ แล้วก็ heal 4ใบ ส่วนใหญ่ TD ก็จะให้ เป็น Over K คี ธรรมดา4 draw ธรรมดา4แล้วก็ front จะได้3ใบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ทุก TD เลย ถ้า TD เริ่มต้นสมัยก่อน ของชุดภาคดีเริ่มต้น ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย ก็จะเป็น over 1 คี4 draw 4 heal 4แล้วก็จะได้ front 3ใบ ก็ส่วนใหญ่ก็ ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันมี ช่วงที่ over แต่ละ clan ของมันออกมาแต่ละสี มันก็จะได้เล่น over ของแต่ละสีของตัวเอง ก็ อาจจะได้ใช้ช่วงตอน TD Fight เริ่มแรกที่ยังไม่ค่อยมีอะไรหลากหลาย ก็จะเห็นคนเล่น over K สีขาวตัว ธรรมดากัน คนก็จะเล่นกันเยอะ over K แต่ deck boost ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ over K เพราะว่ามันบวกพลังให้ได้2ตัว100 ล้าน2ตัว ก็ deck boost ก็ตี rear guard ซ้ายขวา ก็เลยได้ใช้อยู่ โอเคครับ อันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Summon Card PoPond ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ